ลุงโทนี่ confirm ครับว่าของดีจริง ผลิตภัณฑ์พวกนี้ มีคุณภาพและดีจริง ลองสั่งไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับลุงโทนี่นะครับ อยู่กับลุงโทนี่แล้วก็นี่ครับ อยู่ที่ครัวลุงโทนี่เลยนะฮะครัวลุงโทนี่นะฮะ นาฮี restaurant ครับ นะฮะเบื้องต้นวันนี้นะครับ ลุงโทนี่จะมาแนะนำเลยฮะแป้ง นะฮะ แป้งทอดกรอบ นะฮะมีหลายสูตรเลยและ ลุงโทนี่ได้ทานแล้วเนี่ยนะฮะอย่างนี้นะครับไม่ กล้องมาดูใกล้ๆเลยครับมานะฮะอันนี้เป็นอะไรนะหมูกระจก
ใช่ค่ะหมูกระจกค่ะ
ใช่ครับ
ต้องปรุงหมูไหม
อ๋อไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะใช้แป้งตัวเดียวค่ะ
คืออย่างนี้ครับ เราใช้แค่แป้งไปคลุก มันก็มีรสชาติแล้ว ไม่ต้องไปเปลืองชูรสน้ำปลาโน่นนี่นั่น ไม่ต้องไปเปลืองครับ แป้งพวกนี้ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ คุณใช้แป้งคลุกเข้าไปปุ๊บ คุณทอด อาหารมีรสชาติ อร่อยมาก อร่อย รสชาติดีนะฮะรสชาติดี นี่นะอันนี้หมูทอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าหมูทอดเราจะต้องใช้
ตัวนี้
แป้งตัวไหนนี่อันนี้แป้งหมูทอด
ไม่มีกระเทียมค่ะ
อันนี้ไม่มีกระเทียม
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วอันนี้ใช้แป้งตัวไหน
ใช้ตัวนี้ครับ
ไม่ตัวนี้
อ๋อนี่อันนี้ใช้แป้งตัวนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติแล้วอันนี้
ตัวนี้ใช้ตัวนี้ครับ
อันนี้ใช้แป้งตัว ค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงเนี้ย ชาติมันอยู่ที่แป้ง นะฮะแป้งที่นำมาคลุกมาท้ายเนี่ย นะฮะ รสชาติดีก็คือเขาปรุงรสชาติไว้ที่แป้ง ไก่นี่คือ
ใช่ค่ะ
ใช้ตัวนี้ครับ
ไก่ใช้ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
นี่นะฮะไก่ใช้ตัวนี้เลย ซองเท่าไหร่เนี่ย
29ครับ
29ค่ะ
29 บาท29 บาททุกคนดูนะฮะนี่ดู นะฮะนี่นะฮะใช้ตัวนี้ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย มันมีความ อร่อย อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
ขอบคุณมากครับ
อร่อย เอาอย่างนี้ สำหรับลุงมองอย่างนี้นะ ลุงมองว่า ใครที่ขายพวกไก่ทอด หมูทอดต่างๆเนี่ย นะฮะตามตลาดนัดหรือ ตามทั่วไป นะฮะ มาลองใช้แป้งตัวนี้ดู ซึ่ง มันกรอบแล้วมันทอดออกมาสวยงามนะฮะ และมันมีความอร่อย ความอร่อยต้องมาก่อนนะฮะเพราะอะไรลูกค้าถึงจะติดเราถ้าเราใช้แป้งยี่ห้อเดียวไปตลอดแบบเนี้ย ลูกค้าก็จะติด อันนี้อร่อยจริงๆครับทุกคนอร่อยมากนะฮะดู อร่อย นะฮะ ใครที่ สนใจแป้งทอดพวกนี้ นะฮะ โทรมาที่เบอร์นี้ฮะนี่ข้างถุงเห็นไหมฮะ โทรเลยครับนะฮะสอบถามได้เลยนะฮะ สอบถามได้อร่อยครับไม่ต้องไป มันเหมาะไอ้พวกนี้มันเหมาะกับคนที่ทำอาหารไม่เป็น นะฮะไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายเนาะมันเหมาะกับพวกทำอาหารไม่เป็นอ่ะมึงแค่เอาไปคลุกแล้วก็ทอด ได้เลยนะฮะ สั่งกันเข้ามาครับ เนี่ยดูนะฮะ ไก่มีรสชาตินะฮะ อร่อยครับ แป้งอ่ะ สั่งกันได้นะฮะ หรือ โทรมาสอบถามว่าเราจะซื้อแป้งพวกนี้ได้ยังไงจะเอาไป ทอดค้าขายทำธุรกิจนะฮะเนี่ยนะฮะ อร่อย อร่อยจริงครับ ทานจนจะอิ่มแล้วนะฮะ ลุงโทนี่ confirm ครับว่าของดีจริง ผลิตภัณฑ์พวกนี้ มีคุณภาพและดีจริง ลองสั่งไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ